ตอนนี้ความเร็วเราสูงมากนะครับ และสังเกตว่า King Halo อยู่ด้านหลังตามเราครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
夏は雨の日が多いから
umamusume เพตตี้เคอร์บี้กับ
窓を開けてドライブするのが難しいのよね。
Nokonomi Bourbon นะครับ ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ก็ลืมเปลี่ยนด้วย โอเคนะครับสับตัววันนี้เราจะมาทำ build นะครับ เพื่อสู้กับ Legend Race ที่เพิ่งเข้ามานะครับ King Halo นะครับ
美しくライブを飾ることも
เป็นคนหนึ่งนะครับที่
一流のウマ 娘としての役目よ。
แพ้ Legend Race จะบอกว่าผมยังไม่เคยชนะ Legend Race เลยนะครับตั้งแต่เล่นมาเพราะว่า
日々努力する。この私のようにね。
ไม่ ได้เห็นว่ามันสำคัญเนาะแต่เพิ่งรู้ว่ามันได้ถ้วยด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตัวละครนะครับ ในการจัดการกับ King Halo ที่เป็น Legend Race กันนะครับ มาดูกันครับ
ダートだけは慣れない。
ก่อนเราจะปั้นนะครับ เรามาดูข้อมูลศัตรูก่อน รู้เขารู้เรานะครับ รบ100ครั้งชนะสักครั้งไหมนะครับ ตัวของ stat เขาเนี่ยปั้นออกมาค่อนข้างดุลเลยนะ speed 800 power 955 WIT 728 เดาได้เลยว่าตัว skill เนี่ยน่าจะติดเกือบทุกตัวนะครับ แล้วก็อัตราเร่งสูงด้วยนะครับ ดังนั้นเป็น late surger ที่วิ่งฉีกออกมาได้แน่นอนนะในส่วนของ skill เนี่ยเขามีอยู่ 7 skill นะผมขออนุญาตพูดเป็นภาพรวมเลยนะเริ่มต้นเนี่ยเรานึกภาพเขาจะสตาร์ทในวิ่งในตำแหน่ง late ก่อนนะครับ วิ่งมาไปเรื่อยๆจนถึงกลางเกมนะพอกลางเกมเนี่ยนะเขาจะมี skill เร่งก็คือตัวของ on your left นะครับเพื่อเร่งเพิ่มความเร็วเพื่อฉีกออกมาแล้วนะครับนะแล้วก็ตัวของตัวที่เพิ่มความเร็วทางข้างก็คือตัวของ Go with Flow นะเพื่อฉีกออกมานะดังนั้นเขาจะเริ่มขึ้นมาแซงช่วงกลางเกมนะทีนี้ช่วงหัวโค้งแล้วก็ช่วงท้ายเกมเนี่ยเขาจะมีตัวของ Rising Dragon ในการเพิ่มความเร็วนะครับแล้วมีตัวของ Nimble Navigator นะในการเพิ่มความเร็วซ้ายขวานะครับดังนั้นเขามี skill support ตั้งแต่กลางจนถึงปลายเลยนะสุดท้ายเขาก็จะมีตัวของ Prideful King นะซึ่งตัวนี้เป็น skill 3 ดาวนะครับของ King Halo นะครับเพิ่มความเร็วนะในระยะ 200 เมตรสุดท้าย เมื่อวิ่งอยู่อันดับที่5 ขึ้นไปนะ5 6 7 นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะใช้ปิด job เรานั่นเองนะข้อมูลศัตรูก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปให้ฟังแบบง่ายๆก็คือว่าเขาจะเริ่มปิด job เราตอนครึ่งเกมนะครับ วิ่งขึ้นมาเพิ่มทั้งอัตราเร่ง เพิ่มทั้งความเร็วนะและสุดท้ายจะมีulti เขานะในการเพิ่มความเร็วเพื่อนำเราไปอีกนะดังนั้นเนี่ยถ้าวิเคราะห์กันเลย speed สุดท้ายเราจะต้องสูงพอที่เราจะชนะเขานะและด้วยความที่เขาวิ่ง late ศัตรูเราพวก pace พวก front เนี่ยเราก็ต้องมีความเร็วที่สูงพอที่จะนำพวกนั้นก่อนนะครับ บิวหลักของเราจึงเป็นเน้น speed ตัวที่เราจะมาปั้นในการเอาชนะ Legend Race รวมถึงปั้นผ่าน URA ด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Taiki Shuttle นะตัวของ Taiki Shuttle เนี่ยเป็นตัวละครที่ปั้น sprint ได้ง่าย เพราะว่า 1 สนามเขามี mile กับ sprint นะใครที่เอาตัวสนามที่มี long หรือ medium ปนด้วยเนี่ยจะปั้น sprint ค่อนข้างยากเพราะว่ามันจะต้องปั้น stamina ควบคู่ไปด้วย แต่ sprint สนาม sprint เนี่ยเราใช้ stamina ไม่มากนะดังนั้นตัวของ Taiki Shuttle สามารถอัดความเร็วไปได้ มากนะครับ และสำหรับตัวของสนาม sprint Legend Race รอบนี้นะครับ สายการวิ่งที่แนะนำเนี่ยจะมีเป็น front กับเป็น pace ครับ2อันนะครับ และการปั้นครั้งนี้เราจะพยายามใช้การ์ดที่ SSR ที่ไม่ขัดนะครับ เพราะว่าเผื่อใครที่แบบเป็นมือใหม่เป็น casual เหมือนผมเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้การ์ดขัดเนี่ยบางคนทำตามไม่ได้นะดังนั้นผมจะปั้นแบบไม่ใช้การ์ดขัด และจากงานที่ผมได้ลองแล้วเนี่ยวิ่ง pace เนี่ยไม่สามารถชนะ Legend Race ได้ใน build ของผมนะครับ ดังนั้นเราจะวิ่ง front ปั้นน้องวิ่ง front นะครับ ulti เราจะเก็บไว้กรณีที่น้องโดนแซง และเราจะมีการใช้ตัวของ ulti ตัวอื่นเข้ามาเสริมแทนนะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตัวละครที่ปั้นออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เอาละครับ นี่คือตัวละครที่เราจะปั้นกันนะครับ คือตัวของ Taiki shuttle นะครับ ในการวิ่ง sprint นะครับ ค่า status ที่สำคัญเนี่ย อันดับหนึ่งเลยคือ speed นะครับ อันดับที่ 2 power ครับ แล้วค่อยมาเป็น stamina กับ WIT นะครับ และด้วยความที่เราไม่ได้ใช้การ์ดขัด SR ขัดนะครับ เราจะมีการปั้น stat ที่สูงเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แผนที่เราจะใช้ก็คือการเท speed ให้สูงครับ ระดับ SS 1100 ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ตัวของ speed สูงและตัว power มันจะโตตาม speed มานะครับ และส่วนของ Stamina นะครับ ให้อยู่ที่ประมาณ 300 ขึ้นไปเข้าไว้นะ WIT 300 ขึ้นไปถึง 400 ขึ้นไปเข้าไว้นะที่เหลือนะครับ ในส่วนที่ขาดเราจะใช้ skill ในการเติมเต็มกันนะทีนี้ power เรายังไม่ดีพอนะครับ เราจะใช้ตัวของ ulti ของ มารุเซนสกี้นะครับ ตัวของเขา Redshift นะครับจะเพิ่มอัตราเร่งนะครับ ในช่วงของหัวโค้งสุดท้ายนะครับ เข้ามาทดแทนตัวของ power ที่เราขาด และเมื่อความเร็วเราสูงขึ้นแล้วเนี่ย เราจะมี Unrestrained อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาเพิ่มตัวของอัตราเร่งนะครับ ดังนั้นอัตราเร่งเราก็จะสูงมากๆแล้ว2 skill นะครับ skill ulti อันนึง skill ทองอันหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับอัตราเร่งเรามีแล้วที่เหลือคือการเลี้ยงความเร็ว Front runner เนี่ยเราจะต้องวิ่งเร็วตลอดสนามนะตัวที่จะเพิ่มความเร็วเราเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือตัวของ Professor Curvature นะเพิ่มความเร็วค่อนข้างมากในหัวมุมใดหัวมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะติดช่วงหัวมุมแรกถึงหัวมุมที่2นะครับทำให้เรานำหน้าขึ้นมาอยู่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของ Leader's Pride นะครับ เข้ามาเพิ่มอัตราเร่งช่วงแรกนะครับทำให้เราเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่1นะครับสำหรับ skill เนี่ยผมแนะนำว่าให้มีตามนี้นะครับ เพราะว่าเป็น skill ที่ผมค่อนข้างวางแผนมาแล้วว่ามันจะใช้ทดแทนกับค่า stat ที่เราปั้นไม่ถึงนะครับ ส่วนตัวของ การ์ด support นะครับ ถ้าเป็นปั้น URA ปกติอ่ะผมจะไม่ fix การ์ดจะไม่ fix ใบเลยนะแต่สับตัวของการปั้น Legend Race ควบกับ URA เนี่ยผมแนะนำว่าการ์ดใช้ตามผมเลยคือ 1 ตัว Silent Suka นะครับ เพื่อเอาตัวของ skill Unrestrained นะ skill การ์ด speed คิตะซันแบ็กนะครับ เอามาตัวของ Professor Curvature นะครับ แล้วก็ตัวของ Twin Turbo เอาตัวของ Early Lead ครับ สุดท้ายครับตัวนี้นะครับ น้องน่ารักคนนี้นะครับ เอา B-Line นะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ปั้นลุงได้ง่ายสำหรับ SSR ที่ยังไม่ขัดจะปั้นง่ายมาก เพราะว่าน้องเนี่ยจะเริ่มต้นความสามารถที่ 2 แถบนะครับ speed 4ใบ fix ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีตัวที่คล้ายๆกันสามารถสับเปลี่ยนกันได้แล้วแต่ความเห็นแต่ละคนนะครับ Stamina fix เลยครับว่าจะต้องเป็นตัวของ Super Kick นะครับ WIT นะผมไม่มี SSR ที่มันไม่ขัดดังนั้นผมขออนุญาตใช้ SR 2 ขัดแค่ 2 ขัดนะครับตัวนี้นะครับเข้ามานะครับสำหรับการ์ดก็จะประมาณนี้ ทีนี้ Legacy นะครับ fix ว่าตัวหนึ่งจะต้องเป็นมาริเซนกี้นะครับ เป็นตัวที่เหลือเนี่ยเป็นตัวไหนก็ได้ที่ Spark Speed 3 Stamina 3 หรือ WIT 3 นะครับ เพื่อให้เราปั้นค่า stat ได้ง่ายขึ้นนะและ 2 ตัวนี้เนี่ยจะต้องเปลี่ยน Sprint ให้เป็น A นะและ Front ให้เป็น A ด้วยนะครับ fix ประมาณนี้สับตัวของการปั้น Taiki shuttle นะครับ โอเคครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Legend Race นะครับ vs King Halo นะครับ นี่คือตัว Taiki shuttle ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ผมแอบลองแล้วรอบนึงนะสำหรับใครที่นะครับ เราเป็นสายนี้อย่าลืมใช้พาเฟ่เพิ่มอารมณ์เรานะครับ เนื่องจากว่าตัวแข่งเนี่ยมันแข่งได้แค่วันละ3ครั้งแล้วมันเพิ่มไม่ได้ด้วยนะ อย่าให้เสียโอกาสนะ
3番人気ではありますが、
แผนวิ่งเนี่ยเราจะวิ่งเป็น Front A นะครับจะสังเกตว่าผมติด PSS นะแต่ผมจะไม่ได้ใช้
逆転を狙える能力を持っていますよ。芝のコースで。
PSS นะครับ เพราะผมลองแล้วมันไม่ work นะ ทีนี้ตัวของแผนการวิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะวิ่งออกมาเป็นยังไงนะครับ
美しい青空が広がる中山。
ตัวของ King Halo นี่จะวิ่งเป็น Late Surger นะในขณะที่ตัวของเราเนี่ยวิ่งเป็น
さあゲートが開いた。各umamusame 揃って綺麗なスタートを切りました。
Front runner นะ ตอนแรกสุดเนี่ย skill ที่เราหวังผลก็คือตัวของ
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
先行 争いはTaiki shuttle、カレンちゃん11番、期待通りの結果を出せるか。
Leader Price นะครับหรืออาจจะไม่ต้องติดก็ได้ แต่เราจะต้องวิ่งเป็นอันดับที่ 1 นะครับ
1 番人気キングヘイロー。
เพราะตัวของเราเป็นสาย
さあ花に立ったのはTaiki shuttle。このままリードすることができるか。4番並んでくる Taiki shuttle と4番、2 人とも花は譲 りません。
Front runner เนาะ โอเคไม่ติดนะครับ Leader Price นะครับ
2人がレースを作りそうですね。
ทีนี้ด้วยความที่สนาม sprint มันสั้นนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าถึงกลางเกมเร็วมากนะครับ
先頭をかけます。4番Taiki shuttle、並んできた。早くも激しい競り合い。3 番手に14番、そしてその内から行った のは3番、5 番手カレンちゃん、その 内並んで1 番、第4 コーナーカーブ。
กลางเกมเนี่ยเราจะหวังว่า skill Swinging Maestro จะติด นะครับติด Professor Curvature ครับเพิ่มความเร็วช่วงโค้งนะ
ここからスパート、一気にレースが動きます。
ติดตัวของ Redshift มาแล้วนะครับ
互いに足を溜めている展開。
เพิ่มอัตราเร่งช่วงเข้าโค้งเนี่ย
これは直線勝負になるか。
และเดี๋ยวจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ
最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはTaiki shuttle。
ติดอาริเซนะเพิ่มอัตราเร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
さあ内から先頭を伺うのは4 番Taiki shuttle。
ตอนนี้ความเร็วเราสูงมากนะครับ
先頭はTaiki shuttle。
และสังเกตว่า King Halo อยู่ด้านหลัง
これは強い。200 を通過。
ตามเราไม่ทันนะเพราะตอนนี้ความเร็ว speed เราสูงมากๆ
食い下がるキングヘイロー、Taiki shuttle。足色は衰えない Taiki shuttle。リーは3馬身、先頭は変わらず Taiki shuttle、やりました Taiki shuttle。
และเขาก็ตามเราไม่ทันนะครับ อันนี้คือแผนอัดความเร็ว
最後意地を見せて栄冠を手にしました。
ของเรานะแล้วก็ชนะมาได้
Taiki shuttle、勝利を飾った。2 着にはキングヘイロー、3着に入ったのはカレンちゃん。
อย่างงดงามนะครับ จะบอกว่าไม่ได้เผลอฟุกด้วย ผมแข่งก่อนหน้านี้แล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังชนะอยู่ครับ
次のレースも
แต่อย่าลืมใช้ตัวพาเฟ่เพิ่มอารมณ์นะครับ เรียบร้อยครับ เราเอาชนะ Legend Race มาได้นะครับ ทีนี้เนี่ย โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับกับการปั้น Taiki shuttle
一流のumamusame は結果も一流。先頭は譲らないわ。
นะครับแต่ว่าผมมีปั้นตัวของ บาคุชินนะครับซากุระบาคุชินโอไว้ด้วยนะและผมวางแผนจะปั้นมารุเซนกี้อีกนะครับ และสุดท้ายคือเลนจังนะครับ ดังนั้นสำหรับใครที่อยากจะเอาตัวละครตัวอื่นนะมาสู้กับ Legend Race King Halo หรืออาจจะไม่ทันอาจจะเป็นตัวถัดไปนะก็ติดตามคลิปผมได้หลังจากนี้นะ สำหรับใครที่เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ อยากจะเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
一流のumamusame は結果も一流。先頭は譲らないわ。
ขอบคุณครับ